เขาร้องเพลงพี่เขาร้องเพลงเขาร้องเพลง
เออ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้เหี้ยกูโดนตักพี่กูแบบว่าภาพ
พี่ครับคนคนเสื้อม่วงมีแฟนแล้วแฟนเขาน่ารักมากเลยพี่คนเสื้อม่วงอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ยเขามีแฟนแล้วเนี่ยเนี่ยคนเนี้ย
พี่มึงช่วยกูดีพี่พี่กูโดนกูโดนพี่มึงไม่ตลกพี่พี่มึงช่วยกูด้วย พี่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 ตามตามไม่หยุดตามไม่เลิก อายุดีเคยดีๆอ่ะ
พี่ครับพี่ครับแฟนแฟนพี่น่ารักมากเลยอะพี่
ไอ้เหี้ยมันจะไม่หยุดเลยพี่งงกูดิ สวัสดีครับ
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 อันนี้คือกบหรืออะไรเนี่ย
อันนี้กบพี่
อย่าบอกนะกูโดนอีกแล้ว
ก็เริ่มเลยแหละอู้พอเหี้ยเลยเนี่ย พี่ครับ
ได้มันทำอะไรอ่ะ เฮ้ย สวัสดีครับ เฮ้ยพี่ทอมแอนเจลี่ตื้อดึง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 ตื้อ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  นั่นคนที่อยู่คนที่อยู่บนโคนหินนั่นน่ะ คนที่แต่งตัวแบบคนที่หล่อขนาดนี้เป็นของคุณนะอะไร
พี่เลือกอารยธรรมอะไรครับ พี่เล่นเป็นไวกิ้งใช่ไหมพี่ พี่ใส่โค้ดยังพี่ หมายถึงอะไร ผมหมายถึงเอ่อ Light of Kingdom
อายุสิบสองเองครับ
โอ้ยยินดีที่รู้จักครับ
อายุปหนึ่ง
ไม่ใช่แล้วนายอยู่ปหกเรายังอยู่ปหกเลยนายอายุสิบสองเนี่ย
ผมส้นตีนอะไรฮะ ไอ้
กูขอกระดูก
เหี้ย
นายเราไม่คุยกับนายแล้วนายนายเอาเพื่อนนายมาด่าเราน่ะเราไม่คุยกับนายแล้วเรางอน
โอ้คนดี เงินพี่ทำไม
พี่ได้ยินแล้วไหม
เฮ้ยเพื่อนเข้าตาม
เนี่ยเป็นไรนะ
สวัสดีครับ
หูตึงวะเนี่ย
ฮะฮะ ฮะ
ของแท้แล้วแหละอันนั้นหนักแล้วแหละ พี่ได้ยินไหม
ได้ได้ยินครับ
ไอ้คนข้างบนน่ะพูดไปเลย
ฮะ
อะไร พูดอะไรล่ะ ขอเป็นแฟนเขาดิ
Skibidi ให้ฟังหน่อยเร็ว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 
Skibidi บอมบอมบอมเยสเยส Skibidi บอมบอม ไปไปไปหาคนดีไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู
ไม่เอาอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไปนี่ไงนี่นี่นี่
ไม่ไม่เอาคนนี้
เนี่ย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 
ไม่เอาไม่เอาคนนี้
ทำไมอ่ะ
พี่คนกันเองคนในดิสเหมือนกันเนี่ย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าว
เอาชื่ออะไรเราบอกชื่อพี่มาก่อน
ชื่อโปเต้ครับ
อายุเท่าไหร่แลกกัน
อายุสิบหก
สิบแปด
อ้าว พี่ก็อยู่มหกอะดิอยู่มหกอะดิ
ใช่ม
เนี่ยรุ่นเดียวกันอะคนหัวขาวอีโมอีโมน่ะ
หก ใครอ่ะ
เนี่ยนะคนด้านหลังพี่อะ
เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่อายุอายุอายุสิบแปดเหมือนกันอยู่มหกอะ
เจ็ดครับ